อั้มเปย์หนักวันเกิดเพื่อนรัก อั้มเปย์หนักไม่คิดว่าจะให้ขนาดนี้ สมกับได้ตำแหน่งซุปตาสาวของเมืองไทยจริงๆสำหรับนางเอกตลอดกาลอั้มพัชราภา เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับขยับตัวทำอะไร ก็เป็นที่สนใจไปซะทุกอย่าง ทั้งชีวิตส่วนตัว การงาน หรือเรื่องราวของความรัก และก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย 42 ปีหมาดๆ ซึ่งปีนี้สาวอั้มก็เปลี่ยนจากปาร์ตี้ฉลอง จึงชวนเพื่อนๆ แฟนๆ ไปทำบุญร่วมกันแทน งานนี้เต็มไปด้วยความสุขความทรงจำดีๆ สุขกายสบายใจกันทั่วหน้า ล่าสุด อั้มยังใจดีใจป้ำเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนรักที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่มานานหลายสิบปี โดยนอกจากสาวอั้มจะเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กก้อนโตแล้ว ยังมาพร้อมแบงค์เทาจำนวนไม่น้อย ที่ทยอยดึงออกมาจากเค้กพร้อมกับระบุว่า ขอให้ป้ามีความสุขมากๆนะคะ รักป๋าป๊ามากๆเลยนะ แอดยุ้ยป๋าป๊าวันนี้คงพอทำให้ยิ้มได้นะคะ และอยากให้ป้ายิ้มแบบนี้ตลอดไป มีความสุขแข็งแรง และอยู่เป็นโสดแบบนี้ตลอดไป แอดยุ้ยป้าป้า